ผมดูดูแล้วที่จริงแล้วผมไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ ผมพยายามไปทบทวน ตั้งแต่ไอ้บ้านี่มันออกจากโรงพยาบาล หรือโรงแรม วี ไอ พี ชั้น สิบสี่แหละ เพราะในนั้นไม่เห็นมันมีเตียงมีอะไรเลย แล้วมานอนอยู่ที่บ้าน เพื่อนรักก็บินมาเยี่ยมเลย มากินน้ำพร้าวอ่อนมาด้วยกัน มันรักกันถึงขนาดนี้ ผมคิดว่าคู่นี้ไม่มีวันที่จะรบกัน ยิ่งไปกว่านั้นอีกก่อนหน้านั้นวันเกิดวันเกิดของเพื่อนฮุนก็ไปฉลองวันเกิดกันที่พนมเปญในคฤหาสน์หลังใหญ่ เพื่อนฮุนก็เอาน้องสาว เอาลูกสาวไปฉลองกันที่นั่น กอดกันกลมดิกเลย ลูกสาวก็กอดกับอุนเซน อุนเซนก็กอดลูกสาว น้องสาวก็กอดอุนเซน อุนเซนก็กอดน้องสาว แล้วดูมันวันนี้มันมาด่าว่าไอ้อุนเซนนั่นบ้า แต่ไอ้คนด่าอุนเซนน่ะมันบ้ากว่าอุนเซน พี่น้องเดือดร้อนกันจะตาย ทหารตายไปแล้วไม่รู้กี่ศพไปเยี่ยมที่ศูนย์อพยพ มาไปร้องเพลงวันเกิด Happy Birthday อย่างนี้มันบ้ากว่าอุนเซนไหมพี่น้อง ใจคอมันดำขนาดไหน ไปร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday กันอยู่ตรงนั้น แล้วอย่างนี้พี่น้องไม่ตำหนิกันได้ยังไง ก่อนเกิดเหตุพี่น้องเห็นไหมทหารปลักอกกันเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไอเด็กๆมันทะเลาะกันนิดหน่อย เดี๋ยวจะไปสร้างสนามตะกร้อให้มันเตะกันแค่นั้นจบเคลียร์ได้ตะกร้อบ้าอะไรพี่น้องเตะกันประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลไปใส่บ้านเรือนพี่น้องจิบหายวายพวงกันหมด พี่น้องต้องหนีเป็นแสนแสนคนน่ะตะกร้ออะไรอ่ะ เห็นไหมพี่น้อง แก้ได้ไหมโบอีก โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวโทรคุยกับฮุนเซนเคลียร์ได้เคลียร์ได้ไหมพี่น้องเคลียร์ไม่ได้ เรื่องภาษีเหมือนกันติดตามมันขึ้นภาษีโอ้ยไม่เป็นไร สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวโทรกับตั้มนี่สนิทกัน เดี๋ยวโทรหาคุยกันรู้เรื่อง วันนี้รู้เรื่องไหมพี่น้องแต่รู้เรื่องอ่ะลูกสาวมันไปสหรัฐอเมริกาได้แล้วล่ะ นี่ไงพี่น้อง โบทุกเรื่อง ขี้คุยทุกเรื่อง แล้วยิ่งไปกว่านั้น สร้างปัญหาให้กับพี่น้องให้กับชาติบ้านเมืองทุกเรื่อง แล้วอย่างนี้เราจะเอาไว้ให้เป็นสทรได้ยังไงพี่น้อง มันต้องเก็บไปไว้ที่สทรเรือนจำถึงจะเหมาะสม ถึงจะหมดความวุ่นวาย